เนียน มองต้นไม้ ชิวเพชร
ได้ในนี้เลยได้ในนี้เลยให้ได้เนี่ยเลยให้ได้เนี่ยเลย ให้ได้เนี่ยเลย
จิ้วเติมเล่มไปไม่ทันแต่เพื่อน
เราแมนไม่ตั้นแต่ตรงไหนเนี่ยเลยด้วยลง ไอ้เนี่ยสัตว์เต็มตีเลย เออ โลกันยิงเลยเดี๋ยวจะพูดโลกไอ้ยิงกัน อืม ไปยิงเองเลยลูกวินโน่ไปยิงเองเลย <laughs> เออ คอยไปยิงเองเลยบอกได้บอกว่าเรานี่ ยัดปุกลุก ไม่ต้องให้วิโน่เรา เออเจ้าอันไหนเออ แค่ดีเด้เลิกได้แล้ว ไม่เร่งเนี่ยแล้วหลงแวมตรงหลงกัน
ไอ้ครับไอ้ครับ มาไอ้นี่นี่รับเลย
อืม
อยู่ไปเลยน้อง อยู่ไปเลย อยู่ไปเลย
ไปน้อยยิงเองเลยลูกยิงเองเลยเออ เราไม่ก็ช่วย ต้องเล่นนิดไปดิ เออได้มาได้บ่ได้ยิงมั่ง เออถ้าตั้มขึ้นไปไม่ก็ยิง ต้องไงคนยิงมั่งไงอาจารย์บอกว่าบางทีวิโรจน์ตั้มกันไม่มีคนยิง
ปากเลย
ยิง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 ได้เลย ไอ้โน่ยิงผิดบ้านยิงบ้านนี้ยิงบ้านนี้ ยิงบ้านนี้ยิงบ้านนี้ตายไหม ดาเนียน ดาเนียนไปยิงดาโน่ยิงขึ้นบนคาเรื่องมันอย่ารับอย่าได้ ได้ได้ได้
อย่าเจ็บบอลเจ็บบอลแบมแบมแบม
อย่าบอล
ยิงยิงยิง
นี่ไม่ประกอบตัวตอนนี้เที่ยวหลาน
ก็มวยนะ
ต้นไม้ประกอบตัวไอ้ต้นไม้
ไอ้เป็ดเก้าเป็ดตั้นตั้นไอ้เป็ดปิดในไว้ปิดในไว้ ไอ้เป็ดเก้า
ยิง
ไม่ว่าเรา
ตรงจัดไอ้เป็นนี่เจอได้ปะ ไอ้ดำตะมิน
ไอ้ข้าว ไอ้เล็กปิ๊กกิน
แปมจิตวิทแปมจิตวิท
ไอ้ตู้ไอ้ตู้
อยู่ด้วยไอ้เป็ดไอ้เป็ดจะบอลลงไอ้เป็ดระวัง
ด้วย
ไม่เลยเราไม่เจอเป็ดไร ไอ้เป็ดเก้าเลย ได้อยู่ได้อยู่
เล่นดีกันเลย
เย็ด มาอย่างเต็มเลย
ไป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 
มายิงแล้วมายิงแล้วมานิ่ง
ยิงหนักยาง เยี่ยมเยี่ยมยิงหนักยางมันยิงตัวเลย
นี่เจียกูด้วย
ยิงได้ไหมป้าเลย
เออ
ดังว่าของเกียร์เลยบุญ
ไอ้นี่ตัวนี้นี่เป็ด
เป็ดเป็ดเป็ด แต่ตัวที่เอ็นนะเป็ด อืมตาม
ทำไรกันมา แต่กูเชียร์นะมาบอกเชียร์นะ ตุนเก้าตุนเก้า
เออตุ้นไหลไปเลยไหลไปเลยเออ
จัดไอ้ตุนจัด
เออไหลไปเลยไหลไปเลยเออ
ไปชุดนู้นเลยตัว
ไปตึกดุเลยยิงว่ายิงลงอย่างเดียวแรกมันดีอยู่ก็
ตามเลย
อืม เติ้นจัดแล้ว
เติ้นก็ตัวเปิดกันเลย
เออเติ้น รุนแรงดีวะ
ไอ้เต้นนักมวยเขา
เออ เบื่อตัวกันเลยเต้น
จะไปเต้นแบบเต้นเลย
ต้น
ไอ้เป็ดมาแล้ว
ก็โดดเหมือนกันเต้นนั่น วัดจัดแรง
ไอ้เต้นนั่นหนักโอ้
มันจะเด้งไปเกี่ยวตีนเขา
เออไปเกี่ยวตีนเขา
เป็ดมาตึงเป็ดมาตึง
มันลงตีไรมีคนแจ็คทุกที่ไอ้เต้น ได้อะไป
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าต้องยิงอีกลงเย็นเลยนะปุ้มก็ลงมั้ง
บ้องเข้าลงกัน
อู้ปุ้มตกลง
ไอ้ต้น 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 มึงอย่าไปลายมั่วมาฐานี่
เดินไอ้หนูวันนี้
ไปอะไรก็ยิงแล้ว เออนั่นแหละด้วย
เขามันบันได้กอย
อารามาเอาเร่
เคยเป็นไงมัน
ยิงมันขาโลด
ไอ้ต้น ไม่เยอะหลายตานี้ไม่ต้องไปลายมั่ว มึงเยอะกว้างนี่
ไอ้เต้นมันเลงไหนไอ้เต้นมันเลง
เออ
มาเอาบอลมั่งมาวิ่งมาเอาบอลหน้าเขา
นะ
ไม่ต้องไปลายมั่ว
ได้โยได้โยได้โย
ไอ้ไอ้แปดไอ้แปดไอ้แปด
อย่าเข้าหน่อยอย่าเข้าหน่อย ได้เลยบอยไอ้เร็วนี่เลย
ไม่ไม่ไม่ไอ้ตุนอะไรอยู่วัดที่เป็นฟันไอ้แดงไอ้ยิง ไอ้ตุนยิงนะกูไอ้ฟัน
ไปหน้ามามาหน้าไอ้ต้นไปหน้า
ไอ้ต้นได้ยิงได้ปันนึง
กาบัวไอ้มาไปบังเอาอีกเลยบังเอาอีกเออไปกลับไป
มาตัวตัวไปเออ
ไอ้ปั่นไอ้ปั่นโก้
ไอ้ไปไป
ไม่
ตายเองเอาตัวบัง
ไม่
<laughs>
ไอ้ตัวแรกกันดีวะ
เออ
ตัวแรกกันเล่นนี้ตัวตานี่
เออนั่นดีอีกวัน
มันโดนจากเก็บบอลจากนี้จากดึง
อ่า
มันมันเลยลงไปได้เลยมันไม่เอาตัวบังอ่ะ
มัน
มันไปป่าบอลแล้ว
คนเดียว
เป็ดดึงบอลเลยก็ไอ้ดึงบอล เป็ดได้ไหมเราจ่ายไหมเราจ่าบอลเราเตี้ยเราเราจ่า
ตั้งแต่ตัวเล็กนั่นยิงนะประตู
อืม
ไม่ต้องเล่นเลย
น่ะป้าไปไปหาเขาเลยไปไอ้จอบโลกไปหาเขาบอลน่ะ
ไปได้นะ
ไอ้เลยโอ้ยืนเลยเอา
อืม <laughs>
จะไปนั่งที่เมืองไร
ใช่ใช่
ข้าวไม่หรอวะ
ข้าวเรามืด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 ไหนติ๊ก
ได้เอาไอ้เอา สวยแล้ว แล้วตัวบังนี่เดี๋ยวไม่เอาตัวบังล่ะ
ลมเหมือนเดวิดเลย
อันนี้ก็
เดวิดเจมส์
ที่สักกิ้วหัวไม่มีเออซับกาลอกเลยไม่มีแล้วนึกแล้วเล่นบอลอย่าตื่นเต้น ลอกก็คิดว่าลอกเขา
ไอ้เป็ดไอ้เป็ดจิกมาเลยเป็ดจิกมานี่เล่บอลกัน
เล่บอลกัน จัดไอ้หน้าทิศเลยอย่าจัดเบาๆหน้าตัว
โมเมนต์ซาร่า
น่าตุนไปไงชุดที่มึงไอ้เหี้ยนี่ลงกันเดียว
โอ้ยโอ้ย
ปุ้มลงไปตั้งปุ้มคือกด
ไอ้เรื่องบัตร
ปุ้มก็ถึงมืออย่างนี้
ดง
นี่เล่ต่างกว้างนี่อย่าไปเล่ต่างเดียว
ส่งเต้นส่งเต้นให้ไม้นี่ ไม้วิ่งมาหน้าเขา
กูเลยตรงไหนหนักเลย
อืมอืมอืม
อย่าต้องไปล่างไอ้ตุนมาหน้าเลย อย่าต้องไปล่าง
บีบเลยบีบเลยบีบไปตึงบีบไปตึง บีบเลย
ดันไปดันไปก็ดันไปก็ดันไป
บีบทางว่าเลยเอามันไปวิ่งตรงไปวิ่งทางว่า เอาเลยลูกเอาเลย ไอ้ตัวเล็กเปิดไอ้ตัวเล็กกันลูก
อืมหมดก็
เล่นดีตัวนี้เล่น
อืมเล่นดี อืม <laughs>
ไอ้คุณอยู่ต่อ ไอ้คนมันยังวิ่งหยิบไว้อะ
ไปไปไป
ไอ้ตัวนั้นมันแรงไงตัวนั้นแรงนะต้องไปยันไหนจังหวะนี้
ออกมา
มานี่อย่าเข้าดิ
ได้อยู่ได้
ไม่ อย่าไปวิ่งกับโคต่อโซ่นะตั้ง
อ่าเดี๋ยวว่างเนี่ย
คุณไปวิ่งกับโคต่อโซ่ก็เปิดเรือ
ออกมาเลยแต่นี่เตะต่างว่าง
ไอ้แป๊ม
ไอ้เติ้ลข้างหน้าถูแลเติ้ล
ไม่ออกมาเลยแต่ออกมาเตะว่างนี่
ต้อยมาเตะก็ไม่มีคน
ต้อยมาเลยแต่ต้อยมาอีกเลยนี่
ว้าวิ่งอ่ะ
อุ้ยไอ้คุณไอ้คุณจังหวะนี้ มาเลย
ไอ้ตัวนี้เหรอคุณ
อ๋อ จังหวะเดียวไปอืม
ไปเอง
แควมยิงทีแควมยิงทีเออเราไม่แรง เก็บแรง <laughs> เก็บแรงหนูกันไม่แรง
บอลติดปีน
อืม
ไม่ได้กาว
ไอ้เป็ดนี่เล่น
เขาว่างแล้วเป็ด จองจองเราจ่าว่าจองเบียงตัวจองจองเบียงตัว
ได้อยู่
จองเบียงตัวเลยเป็ดน่ะจองก้าตาวกัน นั่นไปตามเส้นเลยไป
หนูไปหน้าเลยไปหน้าเลยหนูไม้หนู
กูรู้สึก
ไม้หนู
นี่มันตั้งไม่ตรง
ไม่เจ็บบอลเขาก็บังเผื่อมึงตีตุ่มตุ่มบอลให้เขา ไอ้เป็ด ตุ่มไปให้เขาเลยเฉยๆเลย
กูรู้สึกว่านี่
ตุ่มไม่ปอนอะไรมาตัวบังเลย แฟนกระยับสีเดียวกระยับสีเดียว
วิ่งมาเลยได้
ไม่จบด้วยตรงกลาง
มองหน้าใจมีเลยไอ้เป็ดตัวล่างนู้
ได้ไหม
รัวบันที่มึงเลี้ยงกันติดไว้กันแก
เย่ก็โคแล้ว
แฟมแฟมพยายามกู้ปืนเตะแฟมพยายามกู้ปืนเตะอย่ามาตับ
<laughs>
ตะลี่ปะ
เขาตุ่มกำว่าปนหลานเลยไปเด้อจอง
มึงจบไว้ตรงกลางนั่น มันติดด้วย มันมึงแหละเวลามึงเลี้ยงเวลา เวลามึงเลี้ยงได้มึงก็ติดกันแก
ไอ้เป็ด
ไม่ไม่น้องแควมไม่
นั่นแหละไป
ยิงนัดเลยใส่เลยนัดเลยไอ้นัดนิดเลยอย่าเบาแรง ไอ้นัดนิด แต่นัดน้องแควมมันจริงวิ่งไปได้เลย <laughs>
นี่ชัดเลย
แควมมันขึ้นลงขึ้นลงอย่างนั้นออฟได้ก่อนแล้ว อืม ลำแต่เวลายิง
เปลี่ยนเลยเปลี่ยนเลยปุ้มปุ้มปุ้มลงรถ
มันบังไอ้ที่บอลอยู่ว่างก้าผมยิงบอลก็บังบอลอยู่ก้า
เราในการไม่ต้องอย่างว่าเดียนว่าติด ไปได้ยิง
ลงมาแล้ว ก็บอลก็บอลฝากบอล ไปแล้วเนี่ยผมต้องไปเลย
ช่วยอ้อยตั้นอ้อยตั้นอ้อยตั้นเราไม่กวบเลยนี่ไหนนั้น ไม่มีตะปิดนั่นเลย เออไม่แรงแนว
วางเลยไปนอกวางร่องพี่ก่อน แต่เนี่ยไม่แล้ว
อย่าเพิ่งก้าวอย่าเป็นอย่าเพิ่งก้าวอย่าเพิ่งก้าวผิดตัวล่าง
แต่เนี่ยไม่แรงแนวนะ
ฝากฝากฝาก
มังกรอ่ะ
ไปดิที่ไป พี่น้องเปิดบอลจั่วนั้นเลย ลูกเลียดก็ได้เปิดเล่นบอลไหนทุกคือลูกเลียด แต่มองคิดอะไรเนี่ยฟังมองคิด เนี่ยคิดว่าเหนื่อยดิ ที่ต้องฟื้น มาอยู่หน้าเขา อะไรปะนานแล้วมา แฟมบิดบิดไปกันแฟมบิดไปกัน มาดึงมามาดึงกลับมา โยกก่อน
ช่วยแบบนั้นนะ
พี่ก่อนไป
กลับไป
อืม
ก็ถูกเปรียวกัน แฟมแฟมเดินไปทำไรล่ะ คุณหน้าที่คุณคุณคุ้มปืนเตะล่างดิ คุณอย่าเดินมาหาบอลดิ มาตาไปปานูเลย ก้าวบอลเลยก้าว
มงเลยนิ่ง
อย่าด่าดิ
จับดึงอย่างว่าอย่างนี้ไป
ส่งเลยจะว่ามั่งไง
จ้า ไอ้จ้า ไปลูกลานี่ไปลูกเล็ก
เลยโรงเรียนก็เกณฑ์ไปได้เลยตรงนั้น
ไม่เกินรอบที่อะไรเนี่ยพุทธ
อืม
เฮ้ย
แม่มจากไปลองให้ลองให้ไม้กัน
เจ็ดน้ำ นี่นะเบอร์สิบเจ็ด นี่ นี่เบอร์สิบเจ็ด
สปีดไม่สปีดวิ่ง
เออมันหยุดได้ถูกที่บอกจังว่ามันตั้งแต่ได้บน
สิบสามมาจากสิบเจ็ด
แก้วสปีดได้มาก ไม่ต้องเก็บ
ต้องบอลแล่กิดเลยต้องบอลการเรื่อยมองเลยไม่อยากเอาร่องคนไหนไม่มีตั้ม
แจ็คเบอร์ด้วยไป
ลูกตะก้นหนึ่ง แม่เอ้ยการร่องคนไม่มีได้ลูกตะก้นหนึ่ง
ไปเอาไปพี่น้อง
ต้องไม่โกไม่โกไม่โก
ไม่
จับบอล จับเบสิกบอลเลยจับไปบอลปุ๊บ
ถ้าไม่จับก็ยิงไปเลยหรอกนั้นตั้งใจแล่ถูไปเลย
มาแล้วมันหยกมันเลยไปติดใจบอล จับบอลบอยเล่นให้จังให้ดอกบอย
เออ
ตั้งตา
ช่วยเลยลงนี้เออเออกุ้ยมือลงนั้นเรายอมรับเลย ป้านป้าน
พิชชานดำสีใหม่วิ่งไม่เคยคลายสู่จุดหมายปลายทางที่ตั้งใจ